ครับ
หลายจังหวัดค่ะก็มีการจัดกิจกรรมนะคะเพื่อเฉลิมฉลองนะคะวันเทศกาลปีใหม่กันแบบ New Normal กันด้วย อย่างเช่นที่จังหวัดแพร่ค่ะทางด้านของวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงจังหวัดแพร่นะคะได้มีการเน้นมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 โดยจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีวิถีออนไลน์แทนการสวดมนต์ที่วัดค่ะ เนื่องจากขณะนี้นะคะมีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในหลายพื้นที่ทำให้เสี่ยงต่อการแพร่ขยายในวงกว้างหากมีผู้คนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากค่ะทางด้านของพระโกศัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่เจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแห่พระอารามหลวงเจริญพรว่าเพื่อสนองนโยบายของทางรัฐบาลและปฏิบัติตามมหาเถรสมาคมตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงได้จัดกิจกรรมการสวดมนต์ข้ามปีวิถีออนไลน์สไตล์ New Normal ค่ะก็จะมีกิจกรรมการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเจริญจิตภาวนารับความเป็นสิริมงคลผ่านทาง Facebook Fanpage วัดพระธาตุช่อแห่พระอารามหลวงในวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ค่ะตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงวันที่ 1 มกราคม 2564 ตั้งแต่เวลา 0:29 น.ค่ะ
ก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของทุกๆคนนะครับทางวัดยังบอกนะครับว่าผู้ที่รับชมการถ่ายทอดสดร่วมกิจกรรมกดแชร์โพสต์เนี่ยนะครับในขณะที่มีการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยก็จะได้รับปฏิทิน1ชุดส่งฟรีถึงบ้านเลยนะครับโดยส่งหลักฐานการแชร์แล้วก็ชื่อที่อยู่ทางกล่องข้อความเพจของวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงนะครับก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนรับชมแล้วก็ร่วมสวดมนต์ข้ามปีไปพร้อมๆกันเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับในการต้อนรับปีใหม่ 2564 ครับ
ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะนอกจากจะอิ่มบุญกันแล้วยังได้ปฏิทินกลับบ้านไปด้วยค่ะ
ครับ